สวัสดีค่ะ กินข้าวแลงค่ะ หมูย่าง สามชั้นย่างแซ่บๆจ้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด บักพริกหลายๆ
มื้อนี้กินอาหารเบาๆ
กินเบาๆค่ะ
มามา
มาเด้อจ้า กินข้าวแลง ลมหนาวเป็นจั่งใดน้อทางภาคอีสานเฮาบ้านเฮาหนาวคักอยู่บ่ อยู่ภูเก็ตนี่มีสองฤดูก็หนาวลมหนาว ยามมื้อเช้ามาได้ใส่เสื้อแขนยาวว่าสิได้ใส่พู้นแหล้ว อิหยังเขาเรียกอะไรเสื้อฮูดบ่อิหยังบ่รู้แจ็กเก็ต คือฝรั่งอะใส่หนาวหนาว
เสือหู
เสื้อสูทบ่เสื้ออะไรบ่รู้
เสือชูดเสือหัว
<laughs> เว้าบ่เป็น ใส่หนาวหนาวหนาวคัก
มันพอลูกมันเหรอคือแม่มัน
เอาพูดบ่เป็นล่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
ไปซื้ออะไรมา ไฟมึงตกลงว่าเป็นยังไง
บ่สมราคาคุยพี่น้องเอ้ยทาน ย่างหมูก็บ่สุก ดับก่อนฮ้อนหมู น้ำมันหมูย้อยลงสองหยด ไฟดับ เกือบบ่ได้กินข้าวแลง ถ่านบ่สมราคาคุย
ไม่คือเท่า
อืมใส่แจ่วจ้ะ บ้านเฮาไม้อะไรไม้บักบกเนาะ อันนี้แตกกะแตก จักถ่านอะไร อืม
เอาโทรศัพท์ไปดิ
อืม จะมาขอโทษเหรอครับ
เอาโทรศัพท์ไปกันดีนะ
อืม อืม อยากบอกอีหยังกัน อัน
มาเด้อ หมู
หมูจ้าหมู ว่ามุนมวนแน่ คือเอิ่นแบบ hardcore แท้
ว่าแบบนี้จริงใจ
<laughs>
ก็บ่ได้จริงใจเด้อพี่น้อง
เอิ้นแบบตกใจนะมาเด้อ
บอสตอได้บอกแบบ
เอื้อนแบบตกใจมาเด้อนะ <laughs> พูดได้ยินก็ตกใจ เอิ้นไผเนาะ รับไก่อย่ากวนน้อง แพตตี้รอ
มันนอนอยู่ใต้เด่น
อยู่ในห้อง อืม
หมูสามชั้น คนกินก็แปดสิบแปดสั้นแล้ว
อืม มักหลาย หมูสามชั้น กินหยังก็ได้คะแนนมีหมู ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนี่มันบ่เลี่ยน อร่อย อืม ตักบักพริกใส่
กินให้สมราคามันแพงเด้อหมูพริก
อืมบักพริกแพง ถุงละ ละพันบ่ บักพริกแพงค่ะ
พันสิบบาท
อืม ผู้ใดปลูกขายยามนี้นั่นรวย
ส่งบ่ได้ดอกโควิด
ส่งได้
เน่าบ่คือเก่าพริก
อืม บักพริกแพง สิบบาทได้นับเม็ดได้ สิบบาทได้ยี่สิบเม็ด นับแล้ว ได้ยี่สิบเม็ด อืม แซ่บ
จับมา
อืมแซ่บ ของมัก อืม กินไก่กินกากอะบ่แซ่บส่ำกินหมู อืม
ตัวปลารสแหง
อืม
ส่งสิบ่มักหมูปานใดว่า นั่งเรียนแล้วนั่ง
อืม บ่มักก็อย่าดอก
เมื่อนี่แหละก็สิซื้อมื้อย่างสู่แม่ใหญ่กิน
ไปกินเองดอก
ซื้อไปย่างสู่ผู้เฒ่ากินบ้านเฮา ย่างแข่งกินแข่งกับหนาว
ย่างบัดนี้ควันเนาะ แซ่บ
เผากันอยู่ตัวยังไง
อืม ย่าง จากหลายๆเส้นเนาะควันบึ้มๆโลด
เอิ้นมากินเบิดตระกูลสิงสอน
<laughs>
บ่แม่นเอิ้นมาเบิดบ้านเด้อเอิ้นมาเบิดตระกูลสิงสอน
สิบบ่ฮอดฮอดสิบคน <laughs> นับดู
ไผว่า แม่ แม่ละสามแม่ละสี่ผู้
แม่ละสามแม่ละสี่บ่โอ้คือแพร่แท้เนาะ
เออ
ก็ออกแม่แพร่ลูกดีอยู่ได้ล่ะ
หนุ่มบ้านโพ้นก็สามเด้อ งั้นเฮาอีก
<laughs> นับ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้า นี่ห้า
ตากับยายเด้
หก เจ็ดแปด
อืม
เก้า
อืม
สิบ
<laughs> สิบแล้วบ่
สิบแล้ว
<laughs>
ท่านในท่านใดนับมันน้อยอยู่อะ
อืม บัดน้อยห้าหก <laughs> หลาย เออ ปัญญาละเมื่อแล้วว่า Big Family <laughs> อันนั้นกับ Family อันนี้ก็ Family แล้วว่า Big Family
ท่านได้มาอัน
อืม
คบกันอยู่
ของบ้านเขาบ่อัน บ่คืออันบ้านเฮาเด้เนาะบ้านเขาอยู่ไผอยู่มันเด้ซะบ้านเฮาผัดฮอดยามเอาบุญมีงานมีหันมีนี่ก็มาร่วมกัน แตกสวดสวด
เพราะวันครอบครัวเนาะ
คือบ่นับโควิดนำเด้ สองสาม สมุทรสาคร <laughs>
ไปไปกินอยู่ข้างหน้าหรอ
สิได้เมื่อนำหมู่อยู่บ่บ่เด้สมุทรสาครนี่คือตาอีตุนแท้ อุตส่าห์ว่า ห่าว <laughs> นะ
ไปซื้อรถ
อืม
ยานรถบ่พอกันเมื่อแล้ว
อืม อย่าบ่มีรถเมื่อ ลงทุนซื้อรถใหม่
ออกรถใหม่เลย
บัดโควิดหม่องเราอยู่ซ้ำเอาแต่อีตน แล้วว่าจักปีบ่ได้เมื่อบ้าน เจ็ดแปดปีบ่ปีกายนี่แล้วบอก
อืม
พลอยน้องแพ้ว ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วลาวาเจ็ดแปดปีหามันหามันอึ้ง เราก็ยังจือทางเมื่อบ้านพระอ้อมว่าสันอันอย่าไปเสือเด้อพี่น้องเอ้ยอันคุณ จี พี เอส นะ <laughs> คันรถบ่มีน้ำมันอย่าเปิดกะยาโอ้ยพาไปทั่วทีบทั่วแดน <laughs> ทางบ่แม่นทางกับพาไป หลงอืม
ครับน้องของเรา
เออทางนี่ใกล้กว่ามันก็บ่พาไปมันพาไปพูนพุ่นละ คุณ จี พี เอส นะ <laughs> จักมือได้แล้วสิพาไปกลนกับปูโอ้ โควิดเป็นอีกแล้ว รักษาเลือรักษาตัวเด้อจ้าใส่แมสล้างมือกินร้อนช้อนกลาง มองคนหลายกะอย่าอยู่นานอย่าไปไปตลาดกะอย่าไปดน รีบไปรีบกลับล้างมือใส่ถุงมือใส่แมส เฮาบ่เห็นว่ามันมาจั่งใดมันบ่ได้ย่างคือ มันบ่ได้ย่างมาเป็นตัวโยงๆคือคน มันมานำลมนำแล้งนำอากาศนำเสื้อผ้านำหันนำนี่ ระวังเด้อจ้ารักษาเนื้อรักษาตัวด้วยความหวังดีจากช่องมาดามหลีดค่ะ
เขาประกาศอยู่
อืมประกาศให้ระวัง
อย่าเฝ้าปิดเมืองเด้อฉันสิเมื่อบ้าน
อยู่นี่กะ ได้ข่าวอันห้าสิบห้าสิบอยู่ภูเก็ตนี่กะ ไอ้เมื่อฮอดบ้านซะก่อนจังปิดเมืองเด้อ เป็นเกือบทุกจังหวัดละจ้าพี่น้อง รักษาเนื้อรักษาตัว ใส่แมส ปลอดภัยกินร้อนช้อนกลาง
สอดกันยังใหญ่น่ะคือโจกหอมๆอยู่จ้ะ
อืม บ่เป็นหยังดอก
ฮะ
<laughs> มัน
บ่ได้
สองคน
บ่ได้ออกไปไสเทื่อ
อืม ออกไปกับฉันมา ล้างมือ อยู่ยากซุมื้อนี่ ออกไปนอนหน้าพุ่นละ
พม่าก็กินมึน
มองบ่ได้เจอผู้คน
เขาขังไว้อยู่กันยังหลักหนี
บ่ว่าแต่พม่าคนไทยก็คือกัน บ่ผู้ลางคนก็ มีแต่ว่าบ่เป็นประเทศเจ้าของบ่เป็นบ่เป็นบ่ใส่แมสปล่อยปละละเลย บ่โทษผู้ใด เพราะว่า เขาก็บอกเลยว่าเอออย่าประมาทการ์ดอย่าตก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่แมสจ้ะบ่โทษผู้ใดดอก เราบ่เห็นของตาเราบ่เห็น อย่าลืมด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามหลีด ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ อัน หาสาระบ่ค่อยได้ดอกค่ะมีแต่กินกับอันเว้า <laughs> มักจังมักจังใดเอ่อบ่มักจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเอ่อปรับปรุง สิปรับปรุงตัว หรือมักแบบใดหรือว่าให้เฮ็ดจังใดมีแนวแปลกๆมา เสนอหรือว่าจังใดก็
ไว้ สิบอกให้ไปแล่นอ้อมหน้าหาดทุกก็บ่เอาเด้อ
<laughs> คอมเมนต์
แล่นบ่ไหว
<laughs> อันคันให้ไปเล่นหรือว่าออกกำลังกายนี่บ่แม่นงานถนัดจ้ะคันถามว่าเออของกินอันนั้นแซ่บอันนี้แซ่บลองเฮ็ดเบิ่งทำได้อยู่จ้ะ <laughs> คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะมักแบบใดชอบแบบใด อย่าลืมนะจ๊ะกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องมาดามหลีดเนี่ยเด้อจ้ะเป็นกำลังใจ ผู้หนึ่งผู้น้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว หมูบ่ไหว
มามากกับ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
เลียมือรวบๆแล้ว
อืมสวัสดีจ้า